สวัสดีค่ะ ทุกๆคนที่ติดตาม มายเลิฟ เจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดี FC สายลุงพลป้าแตน ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่ามายเลิฟด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจเจ 598 Channel ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันกดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจเจ 598 Channel ทักทาย FC เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะสปป.ลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน และก็คนไทยทุกๆคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมาเป็นกำลังใจ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจเจ เพิ่ม ตอบทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณน้ำใจมากๆ วันนี้พามาเก็บเห็ดค่ะ เก็บเห็ดเสร็จก็เดี๋ยวไปเล่าข่าว ลุงพลป้าแตนกันเนาะ เดี๋ยววันนี้ขอเก็บเห็ดก่อนนะคะ ในคลิปนี้เนาะ เห็ดกำลังสวยๆค่ะ ดอกใหญ่ๆนะคะ ตอนนี้ก็9 โมง 10 โมงครึ่งหรือ9 โมงครึ่งเนาะ มายเลิฟเจเจลืมแล้วค่ะ นะคะ มายเลิฟเจเจลืมเวลาแล้ว ไม่ได้ดูนาฬิกานะคะ ได้ยินแต่เสียงระฆังตีบอกนะคะ อันนี้เรามาเก็บเห็ดกัน อุ๊ย เห็นไหมคะ ไม่เห็นมัน ไม่เห็นมันเลย ไปตัดโดนมัน กำลังตุมๆ อร่อย อร่อยมากค่ะ เห็ดนี้หอม เวลาเอาไปผัดนะคะ เวลาเอาไปผัดหอมมาก เห็ดนี้ ขอตัดก่อนนะคะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ เห็นไหมคะ ได้เห็ดไปกินเยอะเลย เดี๋ยวไปเก็บต่อกันค่ะ พอดีมันกำลังโผล่ขึ้นนะคะ ต้องระวัง เนี่ยค่ะ โผล่ขึ้น เดี๋ยวเราเก็บไปที่ได้อย่างกันนะคะ โอ้ย น่ะ เห็นไหมคะ ไม่ได้เห็นมัน ตัดไว้ให้มันขึ้นใหม่นะคะ มันจะได้มีเชื้อเนาะ เราจะไม่เอาทั้งรากทั้งอันนี้มันไปนะคะ ทุกคน ตัดเอาแค่ที่เราจะเอานะคะ เนี่ย เราก็จะใช้วิธีตัดเอาค่ะ ไม่เอาโคนมันไปด้วยนะคะ คราวหน้ามันจะได้ออกให้เรากินอีกนะคะ ทุกคน ดอกนี้ใหญ่มากเลย เนี่ย สุดยอดเลยค่ะ เห็นไหมคะ ให้นอนทางตั้งนะคะ คู่เฟดเล็ก ยังไม่โต จะเขี่ยหาด้วย ถ้าไม่เขี่ยหาจะ มองไม่เห็นดอกมัน เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราไปเหยียบมัน เห็ดกำลังขึ้นค่ะทุกคน เนี่ย ตรงนี้ดอกหนึ่ง นี่ค่ะ โอ้ขึ้นเยอะเลยค่ะทุกคน ขึ้นเยอะเลย ดอกตุมๆทั้งนั้นเลย โอ้โหดู ดอกตุมๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน โอ้เยอะเยอะเยอะ เห็ดนี้อร่อยมากค่ะทุกคน เห็ดอร่อยอร่อย เนี่ย เวลาเราเขี่ยใบตองออก ขึ้นเพียบเลยค่ะทุกคน เนี่ยเห็นไหมคะ เขี่ยใบตองออกนี่เห็นเยอะเลย เมื่อยขาแล้ว ไม่เลิฟเจเจอ้วน พอมานั่งตัดเห็ดนี่เมื่อยเลยค่ะทุกคน เนี่ยเห็นไหมคะ ดอกตุมๆเพียบเลยค่ะ นี่ดอกใหญ่ดอกนึง ขายังสวยอยู่ เห็นไหมคะโอ้ยเดี๋ยวไป เจอตรงโน้นกัน ให้ถ่าย <laughs> ให้ตั้งกล้องให้ดู ตั้งกล้องให้ดูเห็ด ไม่รู้ FC เห็นหรือเปล่าเนาะ นะคะ โอ้ย เนี่ย <coughs> โอ้ย เปิดไปตองไปตรงไหนก็เห็นนะคะทุกคน เห็ดมันกำลังออก เห็นไหมคะ เปิดไปตองตรงไหน ก็เห็นเป็นเห็ดน่ะ โอ้ย เมื่อย ขอเก็บอันนี้ก่อนเนาะ นะคะ ตัดค่ะ เยอะเลย เดี๋ยวทางนี้มีแต่ดอกตุมๆ โอ้ย ไม่แบบเจ๊ๆเมื่อย เห็นไหมคะพอเราเขี่ย มันก็จะขึ้นดอกตุ่มๆเต็มเลย มายเลิฟเจเจไม่ชอบกินบานๆมายเลิฟเจชอบแบบตุ่มๆอย่างนี้ค่ะ บางคนเขาจะกิน เฉพาะดอกบานๆฝรั่งเขาจะกินดอกบานๆมันค่ะ เขาจะหาเก็บดอกบานๆใหญ่ๆมันอุ้ยมายเลิฟเจเจบอก ดอกตุ่มๆเคี้ยวกรุบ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 อร่อย จะกินทำไมดอกบานๆ <laughs> ทำไมไม่เอาดอกตุ่มๆมายเลิฟเจเจว่าเนาะ เขาเห็นเขาหาเก็บ เขาจะเก็บเอาเฉพาะดอกที่มัน บานแล้ว ถ้าอย่างนี้ขึ้นไปนะคะเขาถึงจะเอาแต่มายเลิฟเจเจ ชอบที่มันยังตุ่มๆอยู่เนาะ นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะพอเคลียร์ เราเขี่ยใบตองออกเนี่ยเราก็จะเจอเห็ดนะคะ ออกเยอะเลย ฝรั่งเขาจะไม่เขี่ยเหมือนเราเขาจะรอเอาให้มันบานขึ้นมา โอ้ย เมื่อยค่ะ นั่งพอนั่งเรานั่งหาเห็ดนะแล้วนั่งคุกเข่าอ่ะ มันก็เลยเมื่อยค่ะทุกคน มาทางนี้ทางนี้เยอะอยู่ เนี่ย เขี่ยใบตองก็เห็นแล้วเนี่ยเห็นไหมคะ ทุกคน มายเลิฟชอบกินตุ่มๆแบบเนี้ย เอาไปใส่ต้มยำ ส่วนมากฝรั่งเขาจะผัดใส่เนยค่ะทุกคน พอผัดใส่เนยเนี่ยอุ้ยขอโทษค่ะ ทำเร็วไปหน่อย เดี๋ยว เนาะเมากับกล้องมายเลิฟนะคะ ทุกคน เนี่ยฝรั่งเขาจะชอบกินดอกอย่างนี้ค่ะ อุ้ยเห็นไหมเนี่ย มายเลิฟเจเจ เนี่ย ฝรั่งเขาจะกินดอกใหญ่ๆอย่างนี้ค่ะ ดอกที่ใหญ่ๆค่ะ มายเลิฟเจเจชอบตูม เยอะแยะเลยค่ะทุกคน วันนี้มาเอาเห็ดโดยเฉพาะ โอ้ยมันอยู่ใต้ใบตอง เยอะเลยค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ โอ้ย โอ้ย เห็นไหมคะ ตรงโน้น ตรงโน้น ตรงโน้นก็เป็นกลุ่มค่ะ เดี๋ยวเราไป เอาตรงโน้นกันเลย เต็มตะกร้าแล้ว เห็นไหมคะ อ๊บ <laughs> ดึงตะกร้าละ เนี่ยค่ะ เอ้า ได้ขาดอกหลุด เขี่ยตรงนี้ให้ดู ค่อยๆเขี่ยออกนะคะทุกคน เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย เดี๋ยวมาเก็บกันเลย ตัด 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 โอ้ ได้แกงใหญ่เลยนะเนี่ยวันนี้ ดอกตูมๆก็ขึ้นเยอะค่ะ สงสัยมายเลิฟเจเจต้องไปเอาตะกร้าใหม่แล้วค่ะทุกคน ต้องไปหาตะกร้าใหม่ละ โอ้ย เห็ดออกเยอะเลย โอ้ย ตรงโน้นก็เพียบค่ะ ที่อยู่ตรงโน้นน่ะ เดี๋ยวมายเลิฟเจเจกลับไปเอาตะกร้าก่อนค่ะทุกคน เนี่ย คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ก็ขอให้ FC ลุงพลทุกคน FC มายเลิฟเจเจ 598 Channel มีความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกๆประการนะคะ เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกๆคนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ